มาที่ค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันกันบ้างค่ะ ก็เตรียมที่จะให้เราได้ชมซีรีส์แนวท่องเที่ยว ชื่อแบบว่าโรแมนติกมากเลยนะคะ สปาร์คใจนายจอมหยิ่ง ซึ่งเราก็จะได้ชมกันทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เริ่มวันที่ ห้า ธันวาคมนี้แล้วนะคะ เวลา สิบโมงสิบห้า นาทีค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่มีการเปิดตัวซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็มีพระนางค่ะ คือนายณภัทรแล้วก็น้องไมค์ลภัส
ลภัสรันค่ะ
ลภัสลันนะคะ แล้วปิงปองมีมวยวิสรุตแล้วก็อีกหลายคนเลยทีเดียวนะคะกำกับการแสดงโดยแชมป์วีรชิตค่ะ เรียกว่าเปิดตัวซีรีส์มาบรรดาแฟนๆที่ไปให้กำลังใจถึงกับกรี๊ดกันเลยทีเดียวนะคะโอ้โหอย่างนี้ก็ชื่นใจนะคะเหล่านักแสดงก็เหล่าผู้จัดด้วยนะคะ
ค่ะ
นักแสดงบอกว่าถ้าแฟนๆนะคะได้ดูละครซีรีส์เรื่องนี้แล้วเนี่ยนะคะก็จะฟินไปกับภาพสวยๆในประเทศไทยของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เทคนิคการถ่ายทำเนี่ยคือทำแบบภาพยนตร์เลยทีเดียวนะคะรวมไปถึงความตั้งใจความท้าทายที่เหล่านักแสดงทุ่มเทให้ค่ะ
ครับ
ท้าทายน่าจะเป็นเรื่องเวลามั้งเพราะเราแข่งกับแสงแข่งกับทุกอย่าง แต่ว่าเราใช้เทคนิคที่เหมือนถ่ายภาพยนตร์เลยภาพที่แบบค่อนข้างสวยมาก
ที่เนี้ยค่ะเมืองไทยของเราจริงๆแล้วมีที่เที่ยวที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าแบบมันจะถ่ายรูปแล้วสวยไหมอะไรเงี้ยอยากให้ลองไปสัมผัส แล้วก็อยากให้ลองติดตามชมก่อนนะคะ สนุกแล้วก็คุ้มเหนื่อยค่ะเพราะวิวสวยมาก
คืออยากให้ดูเคมีของคู่นี้ค่ะ <laughs> คือชื่อเรื่องค่ะเขา spark จริงๆ ตัวละครนี่มีความพิเศษ แต่พิเศษยังไงเนี่ยอยากให้ติดตาม
จะมีซีนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรอดูนะคะ เป็นซีนที่แบบทุกคนขำกันเฮฮามาก
ใครที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เราก็อยากให้ไปลองไปเที่ยวตามตามรอยพวกเราก็ได้ฮะถ่ายรูปแล้วก็แฮชแท็ก สปาร์คใจนายจอมหยิ่งแล้วเดี๋ยวพวกเราจะจะพยายามเข้าไปส่องวันที่ ห้า ธันวาคมตอน สิบโมงสิบห้านะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็ทีมบรอดแคสต์ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ค่ะเสาร์นี้แล้ว
คนไหนคือนายจอมหยิ่งอ่ะ
ฮะ
ฮะ
คนไหนคือนายจอมหยิ่งก็ไม่รู้ในเรื่องนี้
ก็มีอยู่คนเดียวนะ <laughs> เท่าที่เห็น